จากผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งก็คือหมายเลข เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่ง ซึ่งก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่งกฎเกณฑ์ที่ไม่ทราบว่าใครนั้นเป็นคนสร้างขึ้นมา แฮชแท็กแบนแม่น้ำหนึ่งทั้งนี้ในโลกออนไลน์ก็ได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่เลขเด็ดคนดังที่มักจะจุดธูปบอกเลขธูปปู่ให้บรรดาเซียนหวยนำไปเสี่ยงโชคกันในแต่ละงวดเลขแม่น้ำหนึ่งโดยในประกาศนั้นบอกว่าประกาศจากที่แม่น้ำหนึ่งจะมีการให้ตัวเลขเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่หวยออกนั้นทางเจ้ามือได้มีข้อตกลงร่วมกันแล้วว่าหากมีการปล่อยตัวเลขออกมาจริงตัวเลขดังกล่าวจะถือว่าเป็นโมฆะไม่รับกินไม่รับจ่ายซึ่งก็มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ชุดตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งผู้เล่นและก็เจ้ามือย่อมรู้อยู่แล้วว่าเลขนั้นคือเลขอะไรเพราะว่ามาจากแหล่งเดียวกันโดยทางเรานั้นจะแจ้งให้ทราบก่อนหวยออกเพื่อใช้เป็นกฎเกณฑ์ในการบอกยกเลิกเป็นโมฆะ สอง การแทงทั้งแบบสามกลับหกกลับสามตัวโต๊ดสองตัวตรงบนล่างจะถือว่าเป็นโมฆะทั้งหมด สาม การบอกเลิกเป็นโมฆะจะมีผลย้อนหลังทุกโพยนับตั้งแต่ที่ได้มีการเปิดรับแทง สี่ ลูกค้าไม่สามารถปฏิเสธการบอกเลิกด้วยเหตุผลว่าได้มาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งทั้งนี้มาตรการนี้จะมีผลตั้งแต่งวด หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือมีการประกาศเปลี่ยนแปลงใดๆเพิ่มเติม แฮชแท็กแบนแม่น้ำหนึ่ง